ช่วงที่ สอง ของรู้ทันการเมืองไทย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง สิบสาม สยามไทย รวมไปถึงฝากผลิตภัณฑ์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอไลฟ์สด YouTube นะคะ แล้วก็สามารถที่จะดูรายละเอียดที่ใต้คลิปได้เช่นกันนะคะ
ครับ
ลมเปลี่ยนทิศ
อือฮึ
เรือเริ่มเปลี่ยนหันใบเรือตามลมหมดแล้ว รัฐบาล อยู่ตลอดไหมอ่า
รัฐบาลไหนรัฐบาลเนี่ย
เนี่ยรัฐบาลรัฐบาลแพทองธารพานทองอะไรเนี่ย
เหนื่อยเนี่ยแพทองธารเนี่ย
เออ
ผมว่าเหนื่อยนะ
เออ
ถ้าดูสถานการณ์การเมืองในในในช่วงนี้นะ ปัญหามันก็รุมเร้าเยอะผมว่า พอเป็นรัฐบาลมาครึ่งเทอม
อืม
คนมันก็เริ่มเห็นแล้วว่า
อืม
คุณไม่มีกลิ่นที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีจริงๆแล้วก็ปัญหามันก็
อืม
เขาเรียกว่าอะไร ซ้ำซัด สังคมเนี่ยเยอะมาก จนคนมันมีความรู้สึกว่า อ่ะถึงเวลาแล้วก็เปลี่ยนก็เปลี่ยน เออคงก็อยากจะเปลี่ยนก็คืออยู่ยากนะผมดูอาการแล้วจะอยู่ยากมากในวันนี้นะ
ก็ดูก็ดูง่ายๆอย่างตึกถล่มเนี่ยนะครับหกวันนะ ต้องรู้ผล นี่มันปาเข้าไปสิบสองวันแล้วผลอยู่ไหนยังไม่รู้เรื่องเลย
ใช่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 
เออ
ก็เมื่อกี้คุณแอนพูดเรื่อง เรื่องกำแพงภาษีที่รัฐบาล
อ่า
คือจริงๆในเรื่องนี้เนี่ย ตั้งแต่ทรัมป์เป็นประธานาธิบดีแล้วนะ คือประเทศไทยก็ควรที่จะ รับมือผมว่าต้องเตรียมรับมือเพราะว่าทรัมป์นี่มัน คือใครๆก็รู้ว่าว่าว่ามันบ้า
นักเลงโต
<laughs> มันมันผมก็ยังแปลกใจว่าทำไมคนอเมริกาเลือกวะ เออแล้วมันไม่ใช่ว่าเลือก
อืม
เออเพื่อลองผิดลองถูกนะ คือเคยเป็นมาแล้วครั้งหนึ่งแล้วยังไม่เข็ดยังเลือกยังเลือกผมก็ถามเพื่อนที่อยู่อเมริกามันบอกเฮ้ยคุณ โดยพื้นฐานของคนอเมริกามันจะบ้าแบบนี้นะบ้าแบบทรัมป์คือประเภทเห็นแก่ตัว
อืม
แล้วก็ทรัมป์มันก็เสนอนโยบายแบบว่าชาตินิยมอเมริกานิยม
America First
America First เนี่ยคนมันชอบไงคนมันรู้สึกรำคาญเบื่อกับพวกที่อพยพไปอยู่พวกลี้ภัยไปอยู่และเป็นภาระที่มันต้องจ่ายหนี้
อืม
แล้วมันก็ต้องมาจ่ายให้กับองค์กร เอ็น จี โอ
อืม
องค์กร สิทธิมนุษยชนต่างๆเออเรื่องผู้ลี้ภัยอะไรเงี้ยมันเยอะไงเสียค่าใช้จ่ายเยอะไงแล้วก็คนอเมริกาก็เสียภาษีเยอะอันนี้คนอเมริกาแท้ๆมันก็รู้สึกว่าเออมันมันมันเป็นภาระของมันมากเลยพอทรัมป์เสนอนโยบาย
มนุษยชน
America First ปั๊บเนี่ยมันเอาเลยเลือกเลยคราวนี้พอเลือกทรัมป์มันก็เอาแบบประเภท เหมือนท่านมนวิระมันเป็นนักเลงโตแล้วมันก็ประกาศ เรื่องกำแพงภาษีขึ้นมา แล้วมันก็ไล่หมดนะ <laughs> ประกาศหมด ทุกประเทศมาเคลียร์กันมาหมดผมเนี่ยนึกถึงกับอะไรนะนึกถึง นึกถึงเวลาเขาย้ายนายตำรวจไป ในพื้นที่สักคนไง แล้วพวกนี้ก็จะทำหน้าที่เขาเรียกตีเมืองขึ้น
อืม
เออประเภทไปจับหวยจับบอลจับมันจับนู้นจับนี่เออจับก่อนเลย
อ่า
เออถามจับทำไมอ๋อจับเพื่อให้มาเจรจาไง
อ่า
ใช่ไหมนะจับมาพอจับเจ้ามือบอลเจ้ามือหวยปั๊บเนี่ยอ่าเหมือนกันแนะนำตัว
อ่า อ่า
อ่ามาตำแหน่งใหม่นี่แล้วก็มาเจรจาเฮ้ยผมไม่เอาแบบคนเก่านะ
อ่า
เออคนเก่าตอนนี้ผมขอเพิ่มนะเออไอ้มันจะเป็นแบบนี้เออทรัมป์ก็เหมือนกันไง
อ่า
ขึ้นประกาศเลย เอาภาษีเออทั้งหมดแล้วก็มาหารสองอ่าแล้วก็ขึ้นประกาศเลย อ่าว่าประเทศไทยอ่าสามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์อ้าวอ่าเวียดนามสี่สิบสี่อะไรก็ว่าไปนะ
ค่ะ
เสร็จปั๊บประกาศปั๊บเนี่ยคนเหล่านี้ก็ต้องมาเจรจาไง
อ่า
เออมึงเจรจาแกแกก็นั่งมาดิมึงก็มาเจรจากูอ่ะกูก็เจรจาให้แค่นี้นะอันนี้แค่นี้นะเออหรือว่ามึงจะลดลดแล้วของอเมริกาที่ขายคุณเนี่ยเอออ่ะคุณก็ต้องลดภาษีให้นะอะไรเงี้ย
เออเออ อ่า
คือผมดูอาการเหมือนกับนักเลงโตเรียกคนมาเจรจามาตบทรัพย์มาเจรจา
เออ เออใช่ใช่
<chuckles>
เอออย่างนั้นจริง
ใช่ใช่เลย
คือคือผมเนี่ยเรื่องความรู้เศรษฐกิจเราไม่มีแต่ในมุมมองทางการเมืองนะ
อืม
เออมองทางเมืองผมว่ามันเหมือนกับการ ประกาศขึ้นภาษีเพื่อต้องการเจรจาหวังผล
อืม คือไม่ได้จะกะจะเอาจริงๆหรอก ไม่ได้จะเล่นขนาดนั้น อย่างนี้ใช่ไหมคะ
เออคือคือหลายคนก็ตั้งข้อสังเกตว่า <coughs> การเจรจาเนี่ยคือทรัมป์เนี่ยเขาเป็นนักธุรกิจ ซึ่งเขาอาจจะมีธุรกิจไปลงทุนในประเทศต่างๆแล้วเวลาเจรจาก็เรียกประเทศนั้นมาเจรจาประเทศที่เขาลงทุนนะแล้วเพื่อเจรจาเรื่องภาษีของธุรกิจเขาไง เออให้ลดภาษีเรื่องธุรกิจเขาอ่าบางคนก็บอกว่าทรัมป์มันลงทุนเยอะคุณ
อืม
แล้วมันเวลาเจรจามันก็เจรจาให้กับธุรกิจของมันด้วยไงเออ
อื ม
เพราะมันบอกเออมันก็เป็นไปได้อีก แล้วมันก็ตั้งหน้าตั้งตาทะเลาะกับจีนไงวันนี้
เออ
มันทะเลาะกับจีน
วันนี้ทะลุร้อยเปอร์เซ็นต์ไปแล้ว
เออ
ร้อยสี่เปอร์เซ็นต์
เออ
เออมันขึ้นทุกวันเลยภาษีจีนเนี่ยมันขึ้นทุกวันเลย คราวนี้เนี่ย คนในอเมริกามันก็เดือดร้อนมันไม่ใช่เดือดร้อนเฉพาะไทยนะเราก็แยกสองส่วนนะ คือคนในอเมริกามันต้องเดือดร้อนแน่เพราะเดือดร้อนอะไรอ่ะเพราะคุณบวกขึ้นไป สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ มันก็ต้องบวกไป สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ภาระของผู้บริโภคอ่ะใช่ไหมเพราะคนที่อเมริกามันก็ต้องเพิ่มเงินจ่ายซื้อของไง
ค่ะ
ไอ้ที่ไม่จำเป็นไม่เป็นไรอ่ะแต่ว่าไอ้ที่จำเป็นมันจำเป็นต้องซื้อพอจำเป็นต้องซื้อมันก็ต้องซื้อของแพงพอซื้อของแพงมันก็เดือดร้อน
อืม อ่า ก็เลยว่าชุม
ตอนนี้ก็ชุมนุมห้าสิบรัฐจะชุมนุม
โอ้
มามาทุกที่เลยไล่หมดเลยอ่า
ไล่ทรัมป์อยู่อ่ะ เออนั่นแหละเพราะเขาเดือดร้อนด้วยไง เออไอ้ทรัมป์มันคิดยังไงก็คิดไปแต่ว่าคนในในประเทศมันมันเดือดร้อนด้วย แต่เอาละคนในประเทศมันเดือดร้อนมันก็ไปคิดบัญชีกันเองแต่ว่าคนในประเทศไทยเราเราก็เดือดร้อนด้วยไง เพราะว่าอะไรเพราะเรื่องนี้เนี่ยตั้งแต่ทำประกาศเรื่องกำแพงภาษีปั๊บเนี่ย มีคนเตือนรัฐบาลชุดนี้ที่ผมเห็นเนี่ยอย่างคุณหญิงหน่อย
อืม
สุดารัตน์เกยุราพันธ์เนี่ยท่านพูดมาตลอดนะว่าคุณอย่าไปสนใจเรื่องอื่นนะเอาเรื่องกำแพงภาษีก่อนนี่เรื่องใหญ่มาก
อืม
พรรคประชาชนคุณสิริกัญญาตันตระกูลก็เตือน
อืม
บอกตั้งทีมได้แล้วนายกตั้งทีมเรื่องนี้ที่จะรับมือ กับ กำแพงภาษีของทรัมป์เนี่ย แกก็ยังเฉยแล้วไปยุ่งแต่เรื่องไอ้คาสิโนนี่อยู่ตั้งนานมากไง
เออ
คิดแต่เรื่องคาสิโนไม่ได้ความสำคัญแม่สนใจเลยจนถึงวันนี้พอกระแสคาสิโนไปไม่ได้ ก็เลยเห็นความจำเป็นของทีมเจรจากำแพงภาษีขึ้นมา อ้าวที่ปรึกษาส่วนตัวของแกคุณสุภวุฒิสายเชื้อใช่ไหม
ค่ะ
ก็บอกว่าโอ้ยไปรีบไปรีบไปคุยก่อนไม่ได้ดีเท่าไหร่นะไม่ได้ดีนะ
ใช่ๆ เพราะว่าเนี่ยประเทศอื่น ๆ ที่รีบไปเจรจาเนี่ย เขาก็ไม่ได้ตามนั้น อะไรแบบนี้
เออ คือคือเขาอย่างน้อยล่ะช้าหรือเร็วคุณไม่ใช่ว่าคุณไปลอกของเขานี่เออคุณพร้อมที่จะไปเจรจาก่อนคุณก็ไปเจรจาเงื่อนไขมันต่างกันอยู่แล้วมันไม่ได้มาตรฐานว่าใครไปก่อนแล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จมันไม่ใช่
อืม
มันอยู่ที่เนื้อหาการเจรจา
ค่ะ
คือปัญหาในวันนี้เนี่ยที่ที่ผมตั้งคำถามก็คือว่า ทีมที่รัฐบาลส่งไปเจรจาเนี่ย
อืม สองพี่ชัย
สองพิชัยคือพิชัยอริตพันธ์กับพิชัยอุณวชิระชุนวิชิระ
ชุณหวชิระอ่า คลังกับพาณิชย์
คลังกับพาณิชย์ ไปเนี่ยกระทรวงต่างประเทศไม่ไป
เออ มันแปลว่าอะไรคะ?
มาริศเสลี่ยมพงษ์ไม่ไปคนก็เลยถามว่ารัฐมนตรีต่างประเทศไม่ไปได้ไงอ่ะกิจการต่างประเทศ
อืม
เออ
อย่างน้อยเรื่องทูตเรื่องอะไรก็ต้องไปอ่ะสามคนเนี่ยคนอื่นไปไม่ไปไม่รู้ถ้าไปต่างประเทศรัฐมนตรีต่างประเทศต้องไป
เออใช่ถูกต้อง
เอ่อต้องไปด้วย คราวนี้เนี่ยผมดูข่าวของคุณประวิน <laughs> ประวินบอกว่าไปไม่ได้เพราะอเมริกาไม่ให้วีซ่า
ใช่
<laughs> อเมริกาไม่ให้วีซ่า ผมอ้าวถ้าอย่างนี้ว่าแล้วทำไมอุ้งอิงไม่ไป
<laughs> เออ
เออ คือคนที่เกี่ยวกับอุยกู เพราะอเมริกาประกาศแล้วว่าใครก็ตามที่เกี่ยวข้องกับอุยกู
อืม
จะไม่ให้วีซ่า ทั้งหมดและครอบครัวด้วยตัวคนนั้นและครอบครัวด้วยไง
อืม
มันก็เลยอ้าวกระทรวงต่างประเทศมันต้องรับผิดชอบอยู่แล้วอุยกู
ใช่ใช่
ใช่เต็ม
ใช่ไหม
ๆ
เออภูมิธรรมเนี่ยมันต้องรับผิดชอบอยู่แล้วความมั่นคงใช่ไหม
เออ
อืม
เผลอๆก็อุ้งอิงด้วยเนี่ย
เออ
อ่าคุณทวีด้วย
จนถึงวันนี้อุ้งอิงไปได้หรือเปล่าเนี่ยผมยังไม่รู้เลยผมผมอยากให้แกไปอยู่
ไม่ ก็แบบเดี๋ยวก็โดนแบบณรงค์วงศ์วรรณอ่ะ
เออเป็นนายกรัฐมนตรีไทยที่เข้าอเมริกาไม่ได้นี่มีแบล็คลิสต์เนี่ยผมว่าเสียหายมากนะ
เออ เออ
อืม
นี่ผมว่าผม ถ้าหากว่าผมเจอคุณอิงหมดคุณลองไปดูดิ เออลองไปเออคือเขายังไม่ประกาศว่าใครบ้างที่ไม่ให้ไปนะแต่ว่าเอาวัดดวง อ่าคุณลองยื่นไปดูได้ค่อยไปหรือเปล่าจะได้รู้ไง แต่ว่าผมว่าแกก็แกก็ไม่กล้ายื่นนะนะอ่า <laughs> คุณอุ๊งอิ๊งก็ไม่ยื่นก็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 เลยไม่ไป เออคราวนี้ไม่ไปเนี่ยคราวนี้เราเราก็มาดูผมก็ตามเรื่องนี้อยู่ แม้ว่ามันไม่ใช่เรื่องที่สายตรงกับเรานะแต่เราก็เป็นมุมมองในในฐานะนักการเมือง
ค่ะ อืม
คือเราเห็น ว่าพอมีเรื่องนี้ปั๊บ นายกสิงคโปร์
อา
นะ โรนัลด์วองเนี่ยนะ โรนัลด์วองนี่แกพูดเลยตั้งโต๊ะแล้วก็พูดกับพูดกับพูดกับประชาชนสิงคโปร์เลยนะ
เออ
ค่ะ
ว่าต้องรับมืออย่างไรบ้างมีปัญหาแบบนี้เราจะแก้อย่างไรเราเตรียมตัวอย่างไรรัฐบาลจะทำยังไงพูดเลยเออถ่ายทอดสดพูดเลยไลฟ์สดเลย
อืม
นายกอุ๊งอิ๊งเราผมไม่เห็นเลยอ่ะ
อืม
ที่จะมาพูดเรื่องนี้นะ
มีเป็นออกแถลงการณ์อยู่เหมือนกันค่ะ
ออกแถลงการแต่ว่าไอ้พูดกับประชาชนเนี่ยนั่งพูด
อายังไม่มี
คืออย่ามาพูดกับประชาชนเนอะ นักข่าวไปถามอ่ะเรื่องกำแพงภาษีของทรัมป์เนี่ยจะเจรจากันอย่างไรรัฐบาลเตรียมการหรือไม่จะมีผลดีผลเสียผลกระทบกับรัฐบาลไทยหรือไม่นายกอุ๊งอิ๊งไปพูดนะ less for more more for less อะไรก็ไม่รู้ คนก็งง คุณสุทธิชัยบอกแกเป็นนักข่าวต่างประเทศแล้วก็เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านภาษาเนี่ยนะแกบอกคำนี้ก็ใช้สำหรับพวกลดสินค้า <laughs> ซื้อหนึ่งแถมสามอะไรเงี้ย less for more for more for less อะไรเนี่ยนะเออเขาก็งงมากแกก็พูดคือคือเราก็ต้องรู้ว่าคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยแกไม่มีความรู้เรื่องเรื่องเศรษฐศาสตร์อยู่แล้วแกจะไปพูดอะไรล่ะ
อืม
โอ้โหก็ไม่มีสักด้านนะที่เห็นเนี่ย
เออไอ้ปัญหาเศรษฐกิจเนี่ยแกปัญหาเรื่องความรู้ทางเศรษฐศาสตร์พื้นฐานพื้นพื้นเนี่ยถ้าเราจำได้วันก่อนที่เขาถามเงินบาทแข็งเนี่ยเออแกบอกเงินบาทมีผลดีกับการส่งออกอ่ะ
อ่า
เห็นไหมคนก็วิจารณ์คือแกก็ขยาดไปพักหนึ่งอ่ะพอถามเรื่องเศรษฐศาสตร์แกเดี๋ยวเดี๋ยวก็มาคุยพรุ่งนี้คือไปคุยกับทีมคุณพันศักดิ์วิญญาณก่อนใช่ไหมเออไปไปถามที่ปรึกษาก่อนอันนี้ก็เหมือนกันพอเจอเรื่องนี้ปั๊บเนี่ยแกก็เลยไม่พูดไม่แสดงความเห็นเลยเพราะผลที่เห็นนี่ก็คืออะไรแบนเนอร์ที่รัฐบาลมาเลเซียโพสต์ใน
อ่า อ่า
Facebook ของอันวาอิบราฮิมที่ว่าอันวาอิบราฮิมนะ phone call มายังผู้นำประเทศ
อืม ค่ะ
สี่ประเทศห้าตั้ง
อ่า
ใช่
ตั้งอันวานะ
อ่า
อืม
อ่าตั้งแต่ฟิลิปปินส์อ่ามาคอสจูเนีย
อินโด
อ่า
อ่าอินโดนีเซียบาบูวูใช่ไหม
อ่า
อืม
อ่าแล้วก็
บรูไนไหมคะ?
บรูไนนะ
อืม
บูเกียเจ้าชายบูเกียใช่ไหมเอาชุราบูเตียอ่าแล้วก็เนี่ยมาสิงคโปร์หัวเรนวองเนี่ย
สุลต่านบุเกีย
อืม
ไม่มีรูปอุ๊งอิ๊งเพราะอะไรวะ
เออ
<chuckles>
ประเทศไทยเรามันระดับยักษ์ใหญ่นะพี่พี่เบิ้มของอาเซียนนะ
แล้ว เออแล้วพ่อคุณเป็นที่ปรึกษาส่วนตัวด้วยไอ้เวน
เออ การ
อืม
เออ
ที่ผมเนี่ยตีความในสองอย่างบังเอิญว่าผมได้มีโอกาสโทรไปคุยกับคุณทักษิณทาง Tikkok
<laughs>
<laughs>
<laughs> ผมได้มีโอกาสโทรไปคุยกับคุณทักษิณทาง Tikkok
ค่ะ คุยว่ายังไงบ้างคะ?
คือก็ได้ความว่าคือผมถามว่าไอ้ทำไม
อา อา
ไอ้ชาร์ตไอ้เนี้ยมันไม่มีรูปของรัฐบาลไทยมันไม่มีรูปของอุ๊งอิ๊ง
ค่ะ
อ่าแล้วเราเป็นพี่ใหญ่เราเสียชื่อไงเขาคุยกันสี่ประเทศห้าประเทศตั้งมาเล
ค่ะ
เออแล้วท่านเนี่ยเป็นที่ปรึกษาของ
เอาวะ
อันวาน่ะทำไมมันตกขบวนได้ยังไง
อ่า
อืม
เออผมก็เลยบอกผมเข้าใจได้ว่าเขาจะพูดกับอุ๊งอิ๊งก็ไม่รู้จะพูดเรื่องอะไรเพราะพูดแล้วไม่เข้าใจ
เออ ฮะ
อืม
เขาก็เลยไม่พูด
เออ
อ๋อ
เขาก็เลยมาพูดกับคุณทักษิณนั่นแหละ
อ๋อ
แต่ว่าพอพูดคุณทักษิณจะไปใส่รูปไม่ได้
เออ
อ๋อ
<laughs> ไปใส่รูป phone call กับทักษิณด้วย
เออ
เออใช่
เออมัน
มันข้ามหัว
เออ
มันมันนายกนอกทำเนียบไง
เออ
เออ
เออนายกหลังม่านไงมันไม่ได้ไงถูกวิจารณ์ไงก็เลยไม่ใส่เสียไง
อืม
ผมก็คิดว่าเขาคงคุยกับคุณทักษิณนั่นแหละแต่ว่า
อืม
เพียงแต่ว่าเออคุยแล้วมันก็ไม่ได้ไปเปิดเผยตัวไม่ได้ใช่ไหมล่ะเขาทำตัวเป็นอีแอบหลบๆซ่อนๆอยู่เงี้ยก็เลยขาดไปหายหายไปไงคือคือก็ต้องเข้าใจนะผมเข้าใจว่าสมมุติว่าผู้นำประเทศต่างๆจะมาประเทศไทย
อืม
หรือว่านักธุรกิจใหญ่ๆแล้วแต่ใครระดับบิ๊กๆนะ จะมาลงทุนประเทศไทยเนี่ย เราคิด common sense ธรรมดา ว่าเขาจะคุยกับใคร
อืม
ระหว่างอุ้งอิงกับทักษิณนะ
ทักษิณดิ
ก็คุยทักษิณนะ
โอ้ มูดี้ไออินเดียยังคุยคุยคุยเดินเข้าไปเนี่ยนะไอ้ผ้า
นเรนโมดีนะ
เออ
นเรนโมดียังมาคุยทักษิณนะ
เออ
คือไปถามได้เลยเอาคุณจะคุยธุรกิจประเทศไทยจะลงทุนประเทศไทยคุณจะคุยใครเขาเชื่อผมเขารับรองรับรองได้เลยเขายกหูคุยทักษิณ
อ่า
ก็ไม่คุยอุ้งอิง เออผู้นำก็เหมือนกัน ถ้าจะคุยอย่างอันวาเนี่ยถ้าจะคุยแกจะไปคุยอุ้งอิงจะรู้เรื่องได้ไงมันไม่รู้เรื่องถ้าคุยเรื่องแฟชั่นเรื่องเอ่อชาแนลใบเท่าไรอะไรเนี่ยนะ
เออใช่ เออเออพอได้
อืม
เออไอพอได้อยู่เออแต่ว่าคุยเรื่องเศรษฐกิจเนี่ยผมว่าไม่ไม่รู้เรื่องเขาก็ต้องคุยกับคุณคุณทักษิณนั่นแหละ
พอได้ พอได้ อืม
เออคราวนี้คุณทักษิณเนี่ยทำที่ท่านบรรณวิทย์ว่าเนี่ย คือ วันที่เขาประชุมไอ้ไอ้ซิมเทคอะไรนี่นะเออซิมเทคเนี่ย
อาเซียน อ่าที่ได้
อ่า คุณทักษิณ ไปรับผมเชื่อนะด้วยความสนใจว่าผมว่าแกต้องไปรับแขก
เออ
เยอะแยะไปหมดอะ
เออ
เพียงแต่ว่ามันไม่เป็นข่าวไง
เออใช่
แล้วเมืองไทยเราก็ไม่รู้ด้วยนะว่าทักษิณไปแอบรับใครบ้างนะ
เออ
บังเอิญว่าแกเนี่ยไปพบกับนาเรนบูดีแล้วนาเรนบูดีไปโพสต์ใน
เออใช่
เฟซบุ๊ก
เออเต็มเลย
ไปโพสต์ใน เฟซบุ๊ก คนเลยเห็นไงเห็นเอ้าเฮ้ยนี่มาคุยกับ
เออ
นาเรนบูดีนี่ว่า
เออใช่
เออแล้วคุยในฐานะอะไรอ่ะ
เออ
เออคนก็ตั้งคำถามว่านี่คุณคุยในฐานะอะไร เออเขาบอกว่าหน้าส่วนตัวส่วนตัวได้ไงธงชาติสองประเทศอยู่ข้างหลังอ่ะ
เอออยู่ข้างหลังเลยเออ
คือถ้าคุณในฐานะส่วนตัวเนี่ยคุณก็มาคุยร้านกาแฟกินกาแฟกันก็คุยอันนี้ไม่ว่ากันอันนี้ตัวแต่นี่คุณนั่งเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไร
เออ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 
official protocol นะเอออย่างเป็นทางการ
เออเออ
แล้วคุณจะมาบอกว่าคุณจุนในฐานะส่วนตัวได้ไงไม่ได้
เออ
ผมเลยตั้งคำถามมาคุณองค์อิงว่านี่พ่อคุณมาคุยในอะไรคุณบอกให้ชัดๆเออถ้าคุณบอกว่าเป็นที่ปรึกษานายกก็คุณตั้งเลย
เออ เออ
เออตั้งให้เป็นทางการไปเลย
เออ
อ่าหรือว่าเป็นที่ปรึกษาของรัฐบาลคุณก็ตั้งให้เป็นทางการไปเลยเออ
เออ
แล้วก็หรือไม่ก็คุณจะตั้งตำแหน่งใหม่ก็เป็น นายกรัฐมนตรีอาวุโส
สทร อ๋อนึกสทร
อ๋อนายกรัฐมนตรีอาวุโสเพราะว่าเขามีรัฐมนตรีอาวุโส
เออ
ใช่ไหมในประเทศสิงคโปร์อ่ะคราวนี้ของของเราเนี่ย อาจจะต่ำไปถ้ารัฐมนตรีอาวุโสเอานายกอาวุโสก็แล้วกันเออให้กับคุณทักษิณเนี่ยเออผมว่าเอาเอาให้มันชัด
เออ
เออไม่ใช่ทำเพราะอะไรอ่ะเพราะอะไรเพราะเมื่อไม่ชัดแบบนี้คุณเป็นอีแอบ
เออ
อยู่หลังม่าน คอยชักใย
อืม
ผู้นำประเทศมาคุณก็ไปแอบไปรับไปเจรจาไปคุย
<chuckles>
แต่พอฝ่ายค้านอภิปรายคุณว่าเฮ้ยไม่ได้อภิปรายผมไม่ได้นะผมไม่อยู่ใน
ครม.
ครมนะผมไม่ได้อยู่ในรัฐธรรมนูญนะอะไรเงี้ย
เออ
เออ
อ้าว
เป็นคนนอก
เออคนนอกพอทีเขาจะตรวจสอบคุณก็บอกคุณไม่เกี่ยวรัฐบาลแต่ว่าพอคุณจะไปชาวบ้านภาษาชาวบ้านพอคุณจะไปเสือกกับเรื่องรัฐบาลเรื่องประเทศคุณเอาคุณไปคุณแอบทำอย่างเงี้ยไอ้อย่างเนี้ยมันไม่แฟร์ไง
ใช่ เออ เออใช่
เมื่อคุณเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับกิจการของรัฐบาล คุณต้องให้ฝ่ายค้านเขาตรวจสอบต้องให้ประชาชนตรวจสอบได้ด้วย
อืม
เพราะคุณมีส่วนได้เสียกับรัฐกับอำนาจรัฐ
อืม
กับงบประมาณแผ่นดินภาษีของประชาชนถ้าคุณเลี้ยงหลานที่บ้านเหมือนกับคุณประกาศก่อนที่จะกลับมาไม่มีใครว่า
ไม่ใช่ใช่
เออแต่อันนี้คุณไปทุกอย่างไปจัดการทุกอย่างไปจุนจ้านทุกอย่าง จนวันนี้เนี่ยเขาบอกแกเนี่ยเป็นผู้มีบารมีนอกรัฐธรรมนูญ
เออ
จากเมื่อก่อนเนี่ยแกด่าป๋าเปรมนะ
เออ
ถ้าคุณทักษิณเนี่ยพูดป๋าเปรมว่าผู้ผู้มีบารมีนอกรัฐธรรมนูญ
ใช่
อื
เออ
กระแสไปยังป๋าเปรมตลอด
ม
เออ
อ๋อ
วันนี้เนี่ยกลับมาหาแกไง
เออ
เออแกเป็นผู้มีบารมีนอกรัฐธรรมนูญ
ตัวจริงเลยเออ
ตัวจริงแล้วเนี่ยว่าคนอื่นนะ
อืม
จากเมื่อก่อนก็มาจากเมื่อก่อนก็ว่าม็อบไงม็อบมีเส้น
เออ
เออพวกนี้ม็อบมีเส้น วันนี้เนี่ยม็อบไม่มีเส้นทักษิณมีเส้น
เออเออ
เออทักษิณนี่มีเส้นขึ้นมาทันทีเลยเออเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้คุณทักษิณเนี่ยจะอยู่ในฐานะอะไรเนี่ยคือคือผมผมไม่ว่านะ
เออเออ เออเออ
ส่วนตัวผมเนี่ยผมเนี่ยคนหนึ่งที่เฝ้าตรวจสอบคุณทักษิณ
ค่ะ
และผมก็ไม่ได้ติดใจว่าคุณจะไปเป็นอะไรแต่ว่าขอให้มันชัดๆ
อืม
คุณอยากเป็นอะไรเป็นชัดๆอย่าไปทำตัวเป็นอีแอบหรือไอ้โม่ง ที่สังคมตรวจสอบไม่ได้
อืม อืม
ไอ้ผมนี่ตรวจสอบคุณอยู่ในฐานะอะไรผมก็ตรวจสอบอยู่แล้วแล้วผมไม่สนหรอกแต่ว่ากลไกทางกฎหมายที่เขาจะตรวจสอบเนี่ยเขาให้ตรวจสอบได้ด้วยเพราะถ้าคุณเป็นที่ปรึกษานายก
เออ
เป็นที่ปรึกษารัฐบาล ถ้าคุณทำผิดขึ้นมาปปชจะได้เล่นงานคุณได้ไง
อืมเออใช่
เออในวันนี้ปปชเล่นงานคุณไม่ได้เพราะคุณเป็นคนนอกไง
เออแล้วจะไปได้งานได้ไงเออ
เออใครจะไปตรวจสอบคุณได้ล่ะเพราะฉะนั้นอันนี้แหละความเห็นผมผมว่าวันนี้เนี่ย
เออ
คุณทักษิณต้องไว้ชัดแล้วก็หลายคนก็ถามว่าพอมี กำแพงภาษี ของโดนัลด์ทรัมป์เนี่ย
ทรัมป์
เออทักษิณเอาดิตั้งเป็นหัวหน้าคณะไปเลย <laughs> ไม่ต้องตั้งพี่ชัยสองพี่ชัยหรอกหนึ่งทักษิณเนี่ยไปเลยพาทักษิณไปนำทีมไปเลย
เออเออ เออ เออ
อื
เออแล้วก็ไม่เป็นไรติด
ม คำคำทิป
คดีหนึ่งร้อยสิบสองอยู่ก็ขอศาลไป
อา
เออศาลให้อยู่แล้ว เออผมว่านะศาลเนี่ยเพราะอะไรเพราะไปประชุมกับ
อืม
อันวาอิบราฮิมศาลยังให้เลยอ่ะ
อ
เออ
อนุญาตขออนุญาตศาลอนุญาตเลย
า
เออ
เอออันนี้ไปภารกิจใหญ่ของประเทศชาติไงซึ่งกระทบ ต่อระบบเศรษฐกิจของประเทศเรื่องการส่งออกมากไง
ครับ
ของประเทศไทยอุตสาหกรรมประเทศไทยสินค้าเกษตรและสารพัดเนี่ยซึ่งเป็นเรื่องใหญ่เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณทักษิณจะ เป็นหัวหน้าทีมไปเจรจากับโดนัลด์ทรัมป์ก็ ขอไปเลยให้ไปเลย
อืม อืม
แล้วจะได้สนุกไง
เออไม่ได้รู้แล้วรู้รอดไปเลยเอาจบจบกันไปเลยเออ
ไม่ไม่ไม่แบบผมว่าทักษิณเจอซ้ำผมว่าสนุกต่างคนต่างขี้โมโมกันระเบิดเกทับมันสนุกสนานเหมือนกับเล่นก้าวเกผมว่านะ
เออ เออ เออ
<laughs> เหมือนเล่นก้าวเก
เออ
เออต่างคนต่างเอาเศรษฐีนักธุรกิจทั้งนั้นเนี่ยเออรวยนี่อ่ะผมว่าสนุกอะ
เออ
เห็นได้ข่าวว่าเหมือนเขาก็ ส สนิทกันด้วยหรือเปล่าด้วยนะคะ
สนิทอยู่แล้วคนรวยมันถึงกันหมดแล้ว
เออ
คนรวยมันมันคบคนรวย
เออ
เออเหมือนกับมวยอ่ะเออคู่ละแสนมาชกคู่ละแสนนะ
อืม
เออใช่
เออมวยวัดมวยชกมวยวัดนะ
เออใช่ใช่
มันเหมือนกันแหละเออไอ้นี่ก็เหมือนกันคนรวยก็คุยกับคนรวย
เออ
ก็คบคนรวยอยู่แล้วอันนี้ก็เรื่องปกติแต่ว่าไปเอาถ้าเป็นประโยชน์ของประเทศชาติเนี่ยผมยินดีนะผมสนับสนุน
อา อืม ก็น่าจะตามเกมกันทันอยู่ อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ?
ก็ก็เห็นแกคุยเนี่ยคุยเมื่อวานพอนักข่าวถามแกโอ้ยมันเรื่องเล็กน้อยที่จะไปคุยกับทรัมป์ได้เห็นคิดสูตรการเก็บภาษีของทรัมป์ว่าเขาเอาภาษีคูณสองแล้วก็หารภาษีบวกแล้วก็หารสองเหลือเท่าไหร่เนี่ยก็มาเป็นภาษี
อา
เออ
แกโม้อยู่นั่นแหละ
เออ
ก็ไปดิยินดีให้ไปเลยมันจะได้จบจบไหนๆลูกสาวไปไม่ได้แล้วเออ
เออ เออ
คุณทักษิณเป็นเกี่ยวข้องกับอุยกูด้วยหรือเปล่าไม่รู้
เป็นพ่อช่วยโดนด้วยเนี่ย <laughs> ไปไม่ได้อีก
ครอบครัวด้วยเนี่ยเออไปไม่ได้อีกอะดิ เขาก็ไม่ให้ดิเพราะเขาประกาศเนี่ยรัฐมนตรีต่างประเทศประกาศเนี่ยว่าไม่ให้บุคคลและคนในครอบครัว
เออ ใช่คนในครอบครัวเลย
อ๋
เออ
ท่านรัฐมนตรีต่างประเทศมาโก้
อ
มาโก้ประกาศเลย
ใส่เลย
อืม
เพราะฉะนั้นก็แกก็ตีเป็นคนในครอบครัว <laughs> ไม่ได้ไปอีกว่าแล้วทำไมแกไม่ไปไปแก
เออ
เออ
อยากไปอยู่หรอก
เออจริง
เออใช่
ๆ เขาอาจ
เออ
ใช่
จะอยากไป
ก็อยากไปก็อยาก show off อยู่
เออ
แต่ว่าไปไม่ได้
แล้วอยากจะโชว์ฟอร์มไปไม่ได้ก
เออ
<chuckles>
ลัวไปปั๊บหน้าแตกบินไปถึงก็ไม่ให้เข้าบินกลับมายุ่งเลย หน้าแตกเลย
เดี๋ยวจะไล่แบบไม่ให้เติมน้ำมันเครื่องบินด้วยจะหนักกว่าเก่าอ่ะเออเพราะมึงก็รู้อยู่แล้วว่ากูต้องไม่ให้มึงแน่ยังมาทำไม
เออ <laughs> ใช่ใช่ใช่
อืม
เออ
ใช่
เออ ทีนี้พูดถึงคุณทักษิณน่ะค่ะ
ครับ
ก็นึกไปถึงกรณีเรื่องของแพทยสภาที่จริง
อือฮึ
ๆ เนี่ยวันที่ สิบ เมษายนนี้เนี่ยก็ได้ลุ้นกันเลยนะคะว่าตกลงผลจะออกมาเป็นยังไง
ครับ
แต่กลายเป็นว่าแถลงเลื่อนออกไปเนี่ย คุณเทพไทมีมุมมองต่อเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ?
คือพอเป็นแบบนี้ปั๊บเนี่ย
อืม
สังคมมันก็สงสัย คือสังคมมันหวาดระแวงอยู่แล้ว
ค่ะ
อะไรก็ตามที่ไปเกี่ยวข้องกับคุณทักษิณเนี่ย คนก็จะหวาดระแวงแม้ว่าจะมีข้อเท็จจริงหรือไม่มีข้อเท็จจริงก็ตามนะ เพราะคนตั้งสมมุติฐานว่า ตอนนี้เนี่ยคุณทักษิณหรือระบอบทักษิณมันเข้ามาทุกอนูของ ประเทศไทยแล้วไง เพราะฉะนั้นเขาก็กลัวไง ซึ่งแพทยสภาอาจจะทำงานตรงไปตรงมาก็ได้นะเราก็ไม่รู้โดยโดย
อืม
ที่ผ่านมาโดยเครดิตเขาก็ดีอยู่แล้วอ่ะคนก็เชื่อถืออยู่แล้วแต่ว่าคนที่เขาไม่ไว้วางใจเพราะอะไรเพราะว่ามันมีข่าวเล็ดลอดอยู่ว่าเออมีคนเข้าไปแทรกแซงมีคนเข้าไปวิ่งมียศนายทหารอากาศที่เป็นหมอเข้าไปเออทำให้ล็อบบี้ให้อะไรคนมันก็กลัวไง
โอ้
เออ
เออว่าเฮ้ยไอ้ที่ยื้อออกไปเนี่ยมันจะมีผลเกี่ยวกับ
อืม
คดีหรือเปล่า
เออ
อืม
ใช่ไหม แล้วก็อะไรอ่ะเพราะว่า แพทยสภาที่เขาจะต้องตรวจสอบเนี่ย เขาก็ต้องตรวจสอบที่สำคัญนี่ที่ผมว่าเป็นหลักฐานชัดแล้วก็ไม่สามารถบิดพลิ้วได้เนี่ย ก็น่าจะเวชระเบียนเวชระเบียนนะเวชระเบียน
อืม ค่ะ
เวชระเบียนเนี่ย ถ้าความเชื่อผมนะผมว่าไม่ได้ทำ
อืม
คือมันทำปลอมแปลงขึ้นมาไม่ได้
คือไม่ได้ทำเบื้องต้นก็คือคุณทักษิณไม่ป่วยไง
เออ
ไม่ป่วยไม่รู้จะทำอะไรไม่รู้จะลงบันทึกอะไรอ่ะมันไม่ป่วย
แล้ว run running number มาจากไหนอ่ะเออ
เออ มันไม่ป่วยแล้วจะเอามาจากไหนคราวนี้เนี่ยผมเนี่ย ผมถามเพื่อนผมเนี่ยที่เรียนวปที่เป็นหมอนะ เป็นหมอเนี่ยผมว่าผมว่าไอ้ไอ้เวชระเบียนเนี่ยมันมันปลอมได้ไหมมันแก้ได้มันทำใหม่ได้ไหม
เออ ค่ะ
อันนี้ผมผมกังวลผมบอกเขาผมกังวลเพราะว่าผมเชื่อว่าไม่มี แล้วมันยื้ออยู่ตั้งนานแล้ว กันมาที่การขอก็ไม่ได้
อืม
นะหน่วยงานไหนขอก็ไม่ได้ปปชขอก็ไม่ได้
ค่ะ
ไม่ให้ทั้งนั้นเออคราวนี้แพทยสภาเขาขอ คราวนี้แพทยสภาเนี่ยเขาคงรู้ทันนะนะเออไม่ให้เพราะอะไรเหตุผลเพราะอะไรเนี่ยเออเขามีความรู้เพราะว่ามันเป็นแพทย์ด้วยกันเนี่ยพอจะเข้าใจพอที่จะจับได้ไล่ทันได้ เพราะ มันมีไหมมันทำได้ไหม หมอก็บอกว่าถ้าจับปลอมเนี่ยยากมาก ถ้าจะทำใหม่นะยากมาก เออคราวนี้จนถึงวันนี้เนี่ยผมไม่รู้ว่า แพทยสภาเขาบอกว่ามีหลักฐานเพิ่มขึ้นมาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
หลักฐานเพิ่มขึ้นมาจากโรงพยาบาลตำรวจจากอะไรสองสามแห่งใช่ไหมล่ะ
อืม เขาส่ง เพิ่งส่งเข้ามาอะไรประมาณนี้
เบิ่งส่งเข้ามา ก็ถ้ามองในแง่ดีก็คิดว่าให้ความเป็นธรรมว่าโอเคอะเมื่อเขาส่งเอกสารมาแล้วก็คงจะ รับพิจารณาเขาด้วย เพื่อให้ทุกอย่างมันสะเด็ดน้ำ
อืม
อันนี้นะมองในแง่ดีนะแต่ว่าถ้ามองในแง่ที่ตั้งข้อสังเกตสงสัยบางคนว่าโอ้ย
ครับ
แบบสวสมชายว่ามันเอ้ยกลิ่นตุตุหรือเปล่า
อ่า
อันนั้นสวสมชาย
อ่าเตะ
<chuckles>
เออ
ถ่วงเปล่า
เออแต่ตุตุหรือเปล่ามันมีอะไรหรือเปล่ามันดึงเวลาเพื่อจะ รออะไรหรือเปล่า
อ่าจะพลิกไหม
จะพลิกหรือเปล่าอะไรอันนี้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 เขาก็คิดได้นะแต่ว่าผมเนี่ยก็เอาละสมมติฐานผมยังเชื่อเครดิตของหมอละประดูชื่อหมอแต่ละคนแต่ละคนในแพทยสภาก็ถือว่าน่าน่าเชื่อถือแล้วก็ตรงไปตรงมาเออไม่น่าที่จะ ไปให้ระบอบทักษิณมันครอบได้คิดอย่างนั้นนะ
อืม งั้นถามมุมวิเคราะห์หน่อยค่ะว่าถ้าสมมุติผลออกมา ว่าไม่ได้มีใครละเมิดหรือขัดจริยธรรมอะไรใดๆเนี่ย มันจะส่งผลอย่างไร และถ้าผลออกมาในอีกทางหนึ่ง มันจะส่งผลอย่างไรต่อทางการเมืองคะ
โอ้ผมว่าถ้าหากว่าบอกว่าเรื่องนี้ไม่มีผลอะไรเลยแล้วก็คุณทักษิณป่วยจริงนะคุณทักษิณไม่ไม่ผิดอะไรเงี้ย
อืม
ผมว่าถ้าเป็นผลชกมวยผมค้านสายตาผู้ชมน่าดูเลยอ่ะ
เพราะประธานอนุอะค่ะเขาบอกว่าก็เท่าที่ผมดูเขาก็มีการรักษากันจริง อ่า
เอออ๋อ ก็รักษากันจริงมันก็ต้องดูรักษาอะไรล่ะไปนอนอยู่นั้นก็อย่างน้อยกินพาราหรือกินวิตามินน่ะเออมันอาจจะกินยาวิตามินกินพาราคือรักษากันจริงก็คือว่าคุณต้องดูว่าเขาป่วย
วิกฤตไหมใช่ไหม
วิกฤตไหม
อืม
ถ้าไม่วิกฤตมันต้องกลับโรงพยาบาลราชทัณฑ์ไงปัญหามันอยู่ตรงนั้น เอออันนี้นี่แสดงว่ามันไม่วิกฤตพอไม่วิกฤตแต่คุณมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงเออถ้าผลออกมา แบบค้านสายตาประชาชนเนี่ยผมว่ายากนะอยู่ยากเพราะอะไรวันนี้เนี่ยคนเนี่ย ผมว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เชื่อว่าทักษิณเนี่ยไม่ได้ป่วย
อืมป่วยทิพย์
แน่นอนฮะ
เออผมผมเชื่อว่าไม่ได้ป่วยนี่คนมันเชื่อไปแล้วอ่ะพิพากษาไปแล้วว่างานนี้เนี่ยทักษิณป่วยทิพย์ทักษิณไม่ป่วยทักษิณอู้ไม่ยอมติดคุกคนก็รู้กันหมดอะเพียงแต่มันไม่มีพยานหลักฐานอะไรมายืนยันไง
เออ
คราวนี้เขาก็หวังพึ่งแพทยสภาเพราะแพทยสภาสามารถที่ไปล้วงลูกเอาข้อมูลได้แล้วก็เป็นหมอ
อืม
อืม
ที่จับได้ไล่ทันเวลาสอบหมอที่รักษาและพอหมออธิบายเนี่ย
อ่า
มันก็รู้ได้ไงหมอต่อหมอมันเข้าใจไงเออว่าอาการเช่นนี้เนี่ยมันหนักแค่ไหน
ค่ะ
เออคุณให้ให้หมอไปอธิบายกับปปชปปชนั่งตาปลักปลักเลยพอมึงจะไม่รู้ดิว่ามันอะไรอ่ะภาษาหมอศัพท์หมอ
ใช่ อ่า
ใช่
อาการขนาดนี้ต้องรักษายังไงใช่ไหมล่ะปปชเขาก็ไม่เข้าใจแต่ว่าเมื่อคุณมาให้ปากคำกับแพทยสภาเนี่ยเออคุณเบี้ยวไม่ได้คุณโกหกไม่ได้
ใช่ อืมค่ะ อืม อืม
แล้วก็แพทยสภาก็สามารถชั่งน้ำหนักได้ว่ามันอาการมาแค่ไหนแล้วแค่นี้เนี่ยมันเหมาะที่จะอยู่โรงพยาบาลชั้นสิบสี่ไหมเอออันนี้แหละผมว่า ชัดที่สุด ถึงการนี้ถ้าหากว่าไอ้แพทยสภา เป็นมวยล้มต้มคนดูและขัดสายตาประชาชนเนี่ยโอ้โหผมว่าเกียรติยศ ของหมอจรรยาบรรณแพทย์เนี่ยผมว่าเสียหาย
อืม
แล้วก็คนจะขาดความเชื่อถือทันทีเลยนะแพทยสภาซึ่งมีเครดิตดีอยู่แล้วความเชื่อถือดีอยู่แล้ว
เมื่อวานคุณหมอตุลมาออกยังยกมือไหว้ก่อนเลยเอ่ออาจารย์คือหัวหน้าคณะนะอาจารย์ครับด้วยความเคารพเลยนะรักษาสถาบันแพทยสภาของเราไว้เถอะอย่างนี้เลยอ่ะเออ
ครับ ใช่ใช่ คือหมอหลายคนนะ ที่ผมรู้จักอ่ะเขาก็บอกว่าดูชื่อแล้ว
เออ เออ
เขาก็ แต่ว่าบังเอิญก็ว่าในแพทยสภามันมี เขาเลือกมีมันเหมือนมาจากการเลือกตั้งด้วยไง
ใช่
มันก็มีสายการเมืองมีอะไรเข้าไปแทรกเขาก็บอกว่าโอเคเขาไม่ปฏิเสธ
ใช่
แต่ว่าโดยส่วนใหญ่เขาถือว่าโดยส่วนใหญ่แล้วก็หมอก็ก็เป็นคน มีหลักการตรงไปตรงมาผมก็ได้แต่ภาวนาแหละว่าโอเคขอให้ตรงไปตรงมาเถอะ นะซึ่งตรงไปตรงมาแล้วก็ให้ตรงใจประชาชนด้วยไม่ใช่ตรงไปตรงมาแล้วไม่ตรงใจประชาชน
เออใช่
<laughs> ไม่ตรงใจประชาชนเดี๋ยวก็เพื่อนก็ ประชาชนก็ก็ถล่มอ่ะแค่นั้นเอง
เออ
ค่ะ ชัดเจนนะคะ วันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณคุณเทพไท เสนพงศ์มากๆนะคะขอบพระคุณ
ยินดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณ
ค่ะ
สวัสดีครับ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 
ครับเทพไทยครับขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง สิบสาม สยามไทยนะคะ รวมไปถึงฝากผลิตภัณฑ์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอไลฟ์สด YouTube แล้วก็สามารถที่จะดูรายละเอียดที่ใต้คลิปได้เช่นกันนะคะ เดี๋ยวเราจะพักกันประมาณนึงนะคะ เพราะว่าทาง ดรเจิมศักดิ์ปิ่นทองเนี่ย ประมาณ
สิบนาที
ห้า สิบ ห้า นาทีอ่าประมาณ ห้า นาทีนะคะ ถ้าเว็บออกไปอย่าลืมกลับเข้ามาภายใน ห้า นาทีนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวพบกันกับดรเจิมศักดิ์ปิ่นทองกับเรื่องของคาสิโน เพราะทราบมาว่าทางวุฒิสภาเนี่ยเขาตั้งกรรมาธิการวิสามัญขึ้นมานะคะ มีทั้งหมดเนี่ยสามสิบห้า คนด้วยกัน หนึ่งในนั้นก็คือทางท่านอาจารย์เจิมศักดิ์นี่แหละนะคะ เดี๋ยวจะมาดูกันว่า ทำไมถึงต้องตั้งกรรมาธิการวิสามัญชุดนี้ขึ้นมานะคะ และเหตุผลในการไปเข้าร่วม เพราะอีกส่วนหนึ่งเนี่ยเขาก็มองว่าก็ถ้าเราไม่เอาคาสิโนเลยเนี่ยเราก็ไม่ควรที่จะต้องเข้าไปร่วมหรือไม่ เดี๋ยวช่วงหน้ามาพูดคุยกันต่อค่ะ